เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะอยู่ผมรายการแนวยุ่งไทยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมนาลี J28 นี่นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่MineDayZ เหมือนเช่นเคยนะฮะเขาสนับสนุนอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์เขาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็อัปเดตกันมาเรียบร้อยนะฮะ spawn อย่างที่เห็นไปคลิป intro นะฮะอย่างแรกอันแรกนะฮะโอเค ยินดีต้อนรับท่าน Rivth28นะฮะเข้าสู่ MineDayZ นะครับตอนนี้ก็ชื่อใครก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นนะฮะ ระบบอย่างเฟี้ยวอ่ะ นะครับ นะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นResoupack เนี่ยเขาอัปเดตแล้วจาก 1.7 ใช่เป็น 1.8 ไม่ใช่นี้นะฮะ นะครับ เรามาดูส่วนด้านนี้บ้างนะฮะ Garena นะฮะนี่ ตามนี้เลย ช่องทางการติดต่อขอความช่วยเหลือ อันนี้ก็จะเป็นแอดมินใหญ่นะฮะแอดมินซันนะครับแล้วก็แฟนแอดมินใหญ่นะฮะแฟนเขาชื่อว่าออมนะฮะ อันนี้ก็ใครวะ แอดมินอุ้มนะอุ้มมือนะฮะ สุดยอด ตรงนี้เหรอวะ ระยะคุยปกติเห็นแค่50บล็อกนะฮะก็คือแบบตั้งแต่เนี้ยสมมตินับผมยืนตรงนี้ใช่ไหม นับอีก50บล็อกเขาจะได้ยินนะฮะเขาจะเมื่อเขาเห็นนะอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับทับ ME อย่างเงี้ยพิมพ์ บลาบลาเขาก็จะเห็นหมดเลยนะครับ เราจะมาแนะนำร้านปืนกันก่อนนะฮะร้านปืนแล้วก็ร้านชุดต่างๆนะครับ ก็ปืนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอัปเดตมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เขาแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องบั๊ก A5 นี่จะไม่มีปัญหาอีกต่อไปนะครับ ปืนต่างๆนะครับนี่ AKM หาเงินก็ได้จากการเติมนะฮะก็การหาของต่างๆมากมายภายในเซิร์ฟเวอร์ Bandage DX 3 Antibiotic Painkiller Dragunov แล้วก็รถนะ ที่เด็ดเลยนะ อ๋อ ครับอันนี้ก็มีเป็นระบบรถเข้ามานะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยใช้นะฮะไม่มี ช่วงนี้จะคำมานะฮะนะฮะจาก9 New AV นะฮะ <laughs> โอเค นะครับเซิร์ฟตอนนี้เขาค่อนข้างเขาแต่ง spawn ใหม่ก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะฮะแล้วก็มีการจัดอันดับ top kill นะแล้วก็ top death นะครับ ก็มาดูกันได้นะอันนี้ก็เป็นห้องแรกของแบบใหม่ นะครับ อัปเดตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วกัน30นี่เข้าไปนานแล้วนะเมื่อกี้ เทรด อ๋อนี่อันนี้ผมลืมมาผมเอาไว้ในตัวอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะวันที่2นะฮะเดือน5สำหรับใครที่เห็นผมบินในวันนี้นะฮะในสปาและนอกสปานะผมถ่ายคลิปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ โจโจ โอเคนะฮะก็แอดมินเซิร์ฟนี้ค่อนข้างใจดีนะฮะจะดีกับผมมากมาย อย่าลืมติดตาม Facebook นะฮะ Facebook Fanpage นั่นแหละนะครับ MineDayZ Thailand นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะอันนี้เป็น Minecraft Server 1.7.2 นะฮะ ก็ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้ง IP ไว้ด้านล่างเลย นะโอเค เราไป random warp กันดีกว่าอะไรที่ผมยังไม่ได้แนะนำนะฮะก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันเองนะมันต้องเรียนรู้กันเองนะฮะ นี่ก็คือห้อง ID Garena นะฮะเข้าไปดู เอา safe zone เรียบร้อย เสียวก็เลย คิดว่าเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับต้องเดินหาเมืองเอานะฮะแบบว่ามันก็ต้องเดินอยู่แล้วป่าวะ นะครับต้องเดินตั้งแต่ safe zone นะครับเพราะว่าพอมา random warp มาเนี่ยผมไม่ค่อยเจอเมืองเลย นะ สำหรับใครที่อยากเล่นก็เมนด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับหลายครั้งด้วยกันโจโจ หรือว่าทักข้อความแฟนเพจของผมมาด้วยก็ได้นะฮะหรือว่าเมนก็ดีนะอย่าลืมกดไลค์กดสมัครรับข้อมูลด้วยนะครับผม ก็ฝากช่องอีกช่องหนึ่งด้วยนะฮะ Rivth Minecraft นะครับผม พิมพ์เลยนะฮะพิมพ์เลยนะครับพิมพ์ในช่องนี้เลยนะฮะว่า Rivth นะครับ Minecraft นะเป็นช่องนั้นจะลงเกี่ยวกับพวก map นะครับพวก map พวกเซิร์ฟเวอร์โปรโมทฟรีอะไรอย่างนี้ เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่แน่ใจนะเซิร์ฟเวอร์นี่อาจจะลงแค่ช่องนี้นะครับ เพราะใครที่ดูคลิปแรกจนจบนะขออภัยเอ้ยไม่ใช่คุณจะขออภัยทำไมวะขอบคุณ <laughs> ไอ้ช่วงนี้หลอนครับ นะความรักก็เหมือนกัญชาครับ แรกๆล้านลาหลังๆเริ่มหลอนนะฮะ คำคมวันละคำนะฮะ เจอทางเดินแล้วไปทางนี้ดีกว่า น่าจะเมืองเยอะกว่านะฮะ ขวาร้ายซ้ายดีเราไปขวานะฮะขวาร้าย นะร้ายแต่จะโชคดีเสมอนะฮะ โอ้ยบิสเย มาแล้วก็เจอเมืองเลย อะไรเนี่ย Welcome to Han Grow อ่ะ Han Grow ใครอ่านออกบ้างเนี่ยใครอ่านออกก็เมนนะฮะ โอเค let's go guys บ้านไหนดีวะบ้านนี้ก่อนดีกว่า เข้ามามีแล้วไหม อันนี้ก็จะเป็น map Minecraft DayZ map ของฝรั่งนะฮะที่เขา เคยเปิดกันมาก่อนนะคนไทยสมัยก่อนเขาก็เปิดกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะฮะเห็นเซิร์ฟนี้มีเซิร์ฟเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับใครที่เปิด MineDayZ อยู่ผมก็ไม่แน่ใจนะขออภัยจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าก็เห็นเซิร์ฟนี้อ่ะเซิร์ฟอื่นเขาไม่ค่อยเปิดกันอ่ะแบบนี้นะครับ ของนี้ แอดครับ ไม่มีของ drop ครับ ก็วอนเธอแอดช่วย drop เชียร์ละ เชียร์แล้วไง โอ้กูจะหิวตาย นี่นะเว้ย จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับ มันมีชายคนหนึ่งเว้ย ชื่อริวนะครับ นัก cast เกมคนหนึ่งนะครับ เขากำลังเดินตรงไปนะฮะ เขากำลังมองหมาอยู่ฝูงหนึ่งฮะ หมาที่กำลังนั่งดูเขาเดินไปเดินมาอยู่ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น อย่าเพิ่งดราม่านะครับล้อเล่นครับล้อเล่น ถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน นะครับโจโจ บางทีผมก็คิดว่าผมเดินมานานเกินไปนะฮะ โอ้ยนานเกิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Snowland อ๋อ Welcome to Snowland พูดไปงั้นแหละมันไม่มีหรอก เฮ้ย โหมันจะเฟี้ยวโห นึกว่าแน่ที่แท้หนอน นี่จะเดินกลางดงทะเลทรายนะเอ้ยกลางดงทะเลเอ้ยไม่ใช่ทะเลดิหิมะนะฮะ นี่เป็นมะม่วงนะฮะหิมพานต์ เกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยว อารมณ์เลย เฮ้ยผมขอให้เจอหมู่บ้านข้างหน้าดิผมเคยเล่นแบบมาซีนี่มันจะมีหมู่บ้านเมื่อเราข้ามภูเขาไปนี่ใช่ไหม น่าจะมีดิจำได้นะฮะจำได้ เดินขึ้นมา เดินลัดไปแล้วกันนะครับ เดินลัดไปกันนะ เอาขึ้นตรงนี้เฟิบ มีหมู่บ้านดิถ้าไม่มีนี่ผมตายเลยนะครับ นี่ สิปากว่าไม่เท่าตาเห็นเลยไงเฟี้ยวปะล่ะ ดึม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  หลอนครับหลอน ผมไม่เห็นซอมบี้ในเซิร์ฟนี้เลยนะแอนนะ หรือแอนเขาไม่เอาซอมบี้ใส่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะ อะไรเนี่ยป้ายก่อน Enjoy your stay welcome to Dingevel อย่าเพิ่งดราม่านะผมอ่านไม่ออกผมโง่ หรือใครที่เคยเล่น DayZ ผมไม่แน่ใจนะว่า DayZ มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะ อ๋อพระเจ้าเป็นใจไม่ใช่พระเจ้าเดี๋ยวแอดมินเป็นใจนะฮะ แดกมัน อ๋อ C1 C1 อ๋อ C7 ไม่มีของ drop แอดเอ้ย ของ drop บ่มี อะไรเนี่ย กินอะไรดีวะแพ็กเกจไอ้ bread แล้วกัน แพ็กเกจ potato เยสไบเล่ครับยศดอกแล้วเนี่ยยศดอก PB ละ เรียม เรียมเลยเรียมเลย เฮ้ย แอดน่ารักมากนะฮะ โอเคเป็นบล็อกมานะฮะ เฮ้ยได้กางเกงแล้ว อ๋อ เฟี้ยวกันเลยทีเดียว อ๋อผมเฟี้ยวมากนะครับ เหลือบ้านหลังเล็ก สองหลังสามหลัง หลังนี้ก่อนแล้วกันใกล้สุด เข้าไป กล่องจะได้ยินไหมว่าเสียงใครขอโทษขอโทษ เอ้ย FN สกา ว้า ยิงทีหน้าสั่นนะครับ ไม่มี drop เลย วันนี้ เรามาดูเรียบร้อยนะฮะ โอเค เป็นกลับทางเดิมนะมาทางไหนกลับทางนั้นนะครับ ได้หาครับ นะครับผมก็เดิน ข้ามสะพานมาเรียบร้อยโอ้ยผ่านล้อผ่านหนามมานานแล้วนะครับโจโจอ๋อมิเตอร์พี่แบนดิต มีตรงมีเปิร์ก มากมายนะฮะผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาได้กันยังไงนะเป็นฉายาอะไรไม่รู้ นะหรือว่าฆ่าคนเยอะๆแล้วจะเป็นก็ไม่แน่ใจ เราต้องมาลองดู ตอนนี้ผมยังไม่เคยฆ่าคนนะ part ที่แล้วเราฆ่าคนไปเรียบร้อย part นี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ฆ่าหรือเปล่าผมเป็นคน แบบ เรียบร้อยพูดน้อยน่ารักนะครับ โอเคเราเดินต่อไปเลยดีกว่าเฮ้ยต้นไม้ใหญ่ โอ้ my god โอเคนะเราย้อนกลับมาที่เมืองเดิมนี่ผมลืมดูตรงนี้สุสานเนี่ยเราพลาดไปได้ไง นะ พลาดไปได้ไงครับเนี่ย นี่จะมีที่อะไรดอกมั้งอ๋อ What the กูว่ากูพลาดแล้วล่ะ ไม่ได้พลาดที่มานะพลาดที่มา งงไม่ได้พลาดที่จะไม่มานะพลาดที่จะมา นั่นแหละ เข้าใจก็เข้าใจนะไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจนะ โอเคนะครับ สำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟนี้แล้วเทพนะฮะอย่าลืมมาแบ่งปืนให้ผมด้วยนะครับ ขอแบบโหดๆปืนแบบเยอะๆอ่ะ ปั๊มยากันไม่ทันเลย จุดมุ่งหมายของ part นี้นะผมก็หวังว่าจะเจอเมืองสักเมืองหนึ่งนะแล้วก็พักกันที่เมืองนั้นก่อน นะ ต้องพักที่เมืองนั้นเดี๋ยวครับแล้วก็ผมรับจ้างโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะทุกเซิร์ฟเวอร์ทุกแนวนะติดต่อได้ภายใน Fanpage นะครับ นะครับสอบถามราคาก็ inbox เลยนะครับโจโจ ส่วนใครที่เป็นลูกค้านะแบบว่าจ้างผมโปรโมทครั้งที่2ก็จะได้คลิปแบบที่เริ่มต้นรายการนะครับผมเป็นอย่างนั้น นะ เฟี้ยวอ่ะยังเฟี้ยวนะครับ โอเค อะไรอ่ะ อะไรวะ What is this? This is here โคมไฟ มันต้องมีป้ายบอกนะป้ายผมเห็นอยู่ มีถนน ไปถนนด้วยอ้าวฝนตกแต่ไม่รู้ตัวครับ ผมไม่รู้อะไรด้วยเลย อะไรเนี่ย ยังกระสุสานอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เมืองนี้มัน ทีเด็ด ไอ้คน ยิง โอ้ no โอ้ my god โอ้โดนมอส01ยิงตายนะครับผมโอเคครับ part นี้แล้วก็เรามาจบกันที่ spawn นะครับแปลว่าเรา fail ไปแล้ว นะครับเดี๋ยวว่าเราไปเริ่มใหม่นะโอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโจโจอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะนะฮอฟ